กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของไอคิวยักษ์กันเพื่อนจิโกลาลาบสุดห้าวที่ไปก่อเหตุวุ่นวายทำร้ายคอนวอยของคณะหมอลำดอกเหมยกันเพื่อน แต่หารู้ไหมว่าตัวของดอกเหมยเขามีผัวเป็นนักมวยกันเพื่อนนั่นก็คือแสนสถานกันเพื่อนยอดมวยไทยหลายเข็มขัดกันเพื่อน ตัวของไอคิวยักษ์พาพวกไปป่วนกันเพื่อนประมาณ ยี่สิบ คน คิวยักษ์วิ่งปรีใส่แสนสถานกันเพื่อนสาวหมัดอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียว จังหวะนี้เองตัวของแสนสถานโยกโหลบกันเพื่อน หลังจากนั้นก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้เป็นอัปคัตซ้ายเข้าที่ปลายคางกันเพื่อน ตัวของไอคิวยักษ์ถึงกับเซถลากันเพื่อนกามย้ายกามโยกเห็นดวงดาววิงวิงกันเลยทีเดียวกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เอ้ยเอ้ยเอ้ยซอยกูแน่เพื่อนซอยกูแน่เพื่อนซอยกูแน่เพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป เพื่อนของไอคิวยักษ์ประมาณสิบกว่าคนเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวบวกต่อไปตายแน่ๆก็เลยตัดสินใจพาไอคิวยักษ์กลับบ้านไป พร้อมกับความเจ็บปวดและรวดร้าวกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองวันจะสรุปเรื่องราวของไอคิวยักษ์กันเพื่อนกับสมัครพรรคพวกวัยรุ่นกุนขแมไม่ใช่นะวัยรุ่นล้านลาวกันเพื่อน เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกถูกจับได้หรือไม่ถูกดำเนินคดีกี่ข้อหาคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้เลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสยกันเพื่อนอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์กันเพื่อนบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแห่งนี้เขามีการจัดงานแข่งเรือกันเพื่อนเป็นประเพณีเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานกันเพื่อนในค่ำคืนของวันที่ สิบเก้า กันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อนปรากฏว่าผู้จัดงานกันเพื่อนมีการจ้างวงหมอลำมากันเพื่อนเป็นหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งที่ได้รับการว่าจ้างมาเล่นในค่ำคืนนี้เป็นคณะดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขกันเพื่อนหมอลำซิ่งหมอลำยาวหมอลำสาวกันเพื่อนเต้นโด่งๆกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ตัวของดอกเหมยก็ขึ้นไปเล่นกันเพื่อนขึ้นไปเล่นแต่หัวค่ำประมาณ สองสาม ทุ่มมีน้องนางหางเครื่องขึ้นไปกระเด้าลมกันเพื่อนเต้นตามจังหวะหมอลำเชิบเชิบเชิบหางเครื่องก็กระเด้งกระเด้าใส่เสียงพินเสียงแคนมันช่างมีความสุขเหลือเกินกันเพื่อนผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนตรงนี้มาเที่ยวงานกันเพื่อนพากันเต้นหน้าเวทีหมอลำอย่างสนุกสนานตรงนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรกันกันเพื่อนจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มกันเพื่อนปรากฏว่ามันมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นำโดยไอคิวยักษ์กันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของไอคิวยักษ์เป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่กันเพื่อนมาเที่ยวงานแห่งนี้ประมาณยี่สิบกว่าคนอยากโชว์เก๋าโชว์กลางกันเพื่อนอยากโชว์กล้ามดากให้สาวๆเห็นกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจถอดเสื้อกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ชูมือขึ้นฟ้ากันเพื่อนหมุนดังติ้วติ้วติ้วนึกว่าขอฝนกันเลยทีเดียวเป็นลักษณะของการโชว์กล้ามดากกันเพื่อนจังหวะนี้เองสาวๆกันเพื่อนเห็นกลุ่มวัยรุ่นตรงนี้เองก็กรีดกากันเพื่อนอ้ายมักหลายมักหลายอ้ายคอยมักหลายคอยมักหลายเงี้ยวหยอดเงี้ยวหยอดลักษณะเป็นแบบนั้นไป เป็นสไตล์อีสานบ้านเฮากันเพื่อนวัยรุ่นไทยบ้านกับสาวไทยบ้านตรงนี้มันคู่กันกันเพื่อนสาวๆจ้องตาเป็นมันอยากได้ไอคิวยักษ์กับเพื่อนไปทำผัวกันเพื่อนตัวของไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกก็เลยได้ใจเป็นการใหญ่โชว์กลางโชว์เก่ากันเพื่อนเต้นป่วนไปทั่วกันเพื่อนจังหวะนี้เองผู้จัดงานกันเพื่อนเขาเห็นว่าเหตุการณ์จะบานปลายดูท่าทางแล้วไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกตรงนี้มันไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนเต้นใส่คนนู้นเต้นใส่คนนี้เหมือนอยากมีเหลืองกันเพื่อนตรงนี้เอาสองก้อนใส่ถุงกลับบ้านให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองมันอยากปะทะกันเพื่อนคนจัดงานก็เลยมีการไปบอกกันเพื่อนบอกเฮ้ยไอทิศไอทิศใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเต้นค่อยๆเคลียร์อย่ามีเรื่องกันเดี๋ยวงานจะเสียงานจะก่อยปรากฏว่าไอคิวยักษ์ไม่พอใจกันเพื่อนกูเต้นของกูอยู่ดีๆสาวๆกำลังมักตรงนี้มาห้ามได้ยังไงกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอคิวยักษ์กันเพื่อนมันก็สะกิดเพื่อนรักของมันอีกหนึ่งคนกันเพื่อนขึ้นไปเต้นบนลำโพงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนไปยักย้ายใส่สะโพกกระเด้าเอวโต้ลมหนาวแข่งกับน้องนางหางเครื่องกันเพื่อนตัวของไอคิวยักษ์กระเด้าไปเชิบเชิบเชิบน้องนางหางเครื่องก็กระเด้าไปจังหวะนี้เองสาวๆก็กรี๊ดอีกแล้วกันเพื่อนอ้ายอ้ายมักหลายเท่เท่เต้นถึงลำโพงเต้นถึงลำโพงลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของไอคิวยักษ์ก็ได้ใจกันเพื่อนเต้นเอวแทบหลุดกันเพื่อนกระเด้าเอากระเด้าเอาปรากฏว่าคอนวอยกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นพนักงานที่อยู่ในวงของดอกเหมยกันเพื่อนเขาเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวไอชิบหายไปเต้นบนลำโพงถูกไฟช็อตตกลงมาตายเดี๋ยวเดือดร้อนเขาอีกกันเพื่อนตรงนี้เองคอนวอยก็เลยไปห้ามกันเพื่อนไปห้ามแบบดีๆบอกพี่ๆครับลงไปเต้นข้างล่างเถอะครับตรงนี้เองมันไม่เหมาะสมกันเพื่อนปรากฏว่าไอคิวยักษ์ไม่พอใจกันเพื่อนจังหวะนี้เองจะปรีมาทำร้ายตัวของคอนวอยกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของคอนวอยเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวก็เลยตัดสินใจไปบอกผู้จัดงานกันเพื่อนหลังจากนั้นผู้จัดงานก็ประกาศให้งดใช้เสียงกันเพื่อนบอกว่าเซาเซาเซาอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งร้องตรงนี้เองให้คนที่เต้นอยู่บนลำโพงลงมาก่อนกันเพื่อนสร้างความไม่พอใจให้กับไอคิวยักษ์และสมัครพรรคพวกเป็นอย่างมากกันเพื่อนกำลังจะแจ้งเกิดกำลังจะเจิดฉายดันสะดุดซะงานกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอคิวยักษ์กันเพื่อนก็ลงจากลำโพงแล้วก็ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกมาได้ประมาณเกือบยี่สิบคนกันเพื่อนตรงนี้เองถอดเสื้อล้วนๆกันเพื่อนโชว์เคลื่อนบนแผ่นหลังให้ไม่ใช่นับหยอกหยอกโชว์ลายบนแผ่นหลังกันเพื่อนเป็นสไตล์อีสานบ้านเฮาลายเริ่มมีวาจาเริ่มมากันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปอยากโชว์กลางโชว์เก๋าตรงนี้ก็ต้องถอดเสื้อกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอคิวยักษ์กันเพื่อนก็เลยพาสมัครพรรคพวกบุกมาหลังเวทีของหมอลำดอกเหมยกันเพื่อนตรงนี้เองมาตามหาตัวคอนวอยที่ไปบอกผู้จัดงานกันเพื่อนปรากฏว่ามาเจอคอนวอยพอดีกันเพื่อนแกกำลังยืนเก้ๆกังๆอยู่หลังเวทีตัวของไอคิวยักษ์ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนสะกิดเพื่อนๆให้มารุมทำร้ายตัวของคอนวอยกันเพื่อนมีการไล่ทำร้ายกันกันเพื่อนประมาณ เจ็ดแปด คนลุมคนคนเดียวกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของคอนวอยก็สู้ไม่ได้กันเพื่อนแกก็โดนยับเช่นเดียวกันโบบะโบบะแกล้มฟุบไปกันเพื่อนร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยอย่าตีคอยคอยปฏิบัติหน้าที่คอยปฏิบัติหน้าที่ลักษณะเป็นแบบนั้นไป นาทีนี้เองก็มีชายปริศนาคนหนึ่งเปิดเผยตัวตนขึ้นมากันเพื่อน คนคนนี้ก็คือแสนสถานกันเพื่อนฉายาของเขาก็คือแสนสถานพีเคมวยไทยยิมกันเพื่อน อายุณปัจจุบันนี้ สามสิบสาม ปีกันเพื่อน เขาเองเป็นแชมป์มวยไทยหลายสมัย คนคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันเพื่อน เป็นผัวของหมอลำดอกเหมยกันเพื่อนอยู่ด้วยกันมาหลายปีดีดัก ไปไหนไปกันไปด้วยกันกันเพื่อนเป็นคู่ชีวิตกัน ตัวของแสนสถานจะทำหน้าที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดเป็นเหมือนคนดูแลหมอลำดอกเหมยกันเพื่อน พอเห็นลูกน้องถูกทำร้ายตรงนี้เองตัวของแสนสถานอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเลือดในกายมันปรุงพร่าน วิญญาณนักสู้ตรงนี้มันกลับมากันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปห้ามดีๆก่อนกันเพื่อน บอกว่าเศร้าเศร้าเศร้าเคลียร์กันเคลียร์กันลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตอนแรกยังไม่บวกยังไม่แลกกันเพื่อน ปรากฏว่าไอ้คิ้วยากันเพื่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันรู้จักแสนสถานหรือเปล่ากันเพื่อน ตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายกันเพื่อนเดินปรีมาหาแสนสถาน หลังจากนั้นก็มีการสาวหมัดตั๊กแตนกันเพื่อนโชเชโชเชโชเชลักษณะเป็นแบบนั้นไปวืดทุกหมัดกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของแสนสถานกันเพื่อน คงเหลืออดจริงๆกันเพื่อน เขาก็เลยแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับไอ้คิ้วยากันเพื่อน เป็นหมัดตรงเข้าบริเวณต้นคอดังโบ๊ะกันเลยทีเดียว ตัวของไอ้คิ้วยักษ์เสียหลักนิดหน่อยกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เป็นหมัดอัปคัตซ้ายกันเพื่อน ดอกนี้เรียกว่าดอกสั่งลากันเพื่อนเข้าบริเวณปลายคางซ้าย ตัวของไอ้คิ้วยักษ์ถึงกับเห็นดาวกันเพื่อนเซถลาล้มฟุบไป จังหวะนี้เองตัวของไอ้คิ้วยักษ์กำลังจะลุกขึ้น แต่มันลุกไม่ไหวกูโดนอะไรวันนี้กันเพื่อน ตัวของไอ้คิ้วยักษ์ถึงกับร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งซอยกูแน่เพื่อนซอยกูแน่เพื่อนซอยกูแน่เพื่อน ลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของไอ้คิ้วยักษ์กามย้ายกามโยกกันเพื่อน จังหวะนี้เองเพื่อนๆของไอ้คิ้วยักษ์กันเพื่อนเห็นว่าไอ้คิ้วยักษ์ถูกทำร้ายกันเพื่อน ดูสถานการณ์แล้วจากการประเมินด้วยตาเปล่ามองว่าสู้ไม่ได้กันเพื่อน แม้ว่าจะมีคนเยอะแม้ว่าจะมีอาวุธมีด แต่ตรงนี้เองมันไม่เป็นมวยกันเพื่อน บางคนก็ไม่กล้าเข้าใจถอดใจออกกันเพื่อน บางคนเข้ามาก็เจ็บตัวลักษณะแบบนี้หนีดีกว่ากันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของไอ้คิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกตรงนี้เองประมาณสิบกว่าคนกันเพื่อน ตัดสินใจหนีหายไปในความเมื่อกันเพื่อนฟึบฟับกันเลยทีเดียวนึกว่านินจาฮาตาลิให้ไม่ใช่นับนินจาฮาโตริออกจากงานไปกันเพื่อน หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็สงบกันเพื่อน ปรากฏว่าในจังหวะที่เกิดเหตุมีการบันทึกคลิปไว้มีการไลฟ์สดกันเพื่อนทำให้คลิปนี้ถูกนำมาเผยแพร่ลงในโลกโซเชียล ผู้คนมากมายเห็นคลิปนี้กันเพื่อน ปรากฏว่าเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง เนื่องจากว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของไอ้คิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกกันเพื่อน แม้ว่าคนอีสานด้วยกันก็ไม่เข้าข้างกันเพื่อน มองว่ามันเรื้อนมันเลอะเทอะเกินไปกันเพื่อนทำตัวเป็นกุ้ยทำตัวเป็นขยะสังคม แทนที่จะเต้นดีๆ แทนที่จะเที่ยวงานให้สนุก ดันไปก่อเหตุก่อเรื่องก่อราวลักษณะแบบนี้ไม่มีใครเห็นด้วยกันเพื่อน ไม่มีใครเห็นใจไอ้คิ้วยักษ์แม้ว่ากามจะย้ายแม้ว่ากามจะโยกตรงนี้เองก็ไม่มีใครเห็นใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่กันเพื่อนตรงนี้เองตัวของไอ้คิ้วยักษ์ก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้น เมื่อตัวของหมอลำดอกเหมยกันเพื่อน ตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.กำมะลาไสยกันเพื่อน หลังจากนั้นช่วงเช้าๆกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบ กันยายนปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องนี้มันดังอยู่พอสมควรกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยไม่ปล่อยปละละเลย ตัดสินใจออกไล่ล่ากลุ่มของไอคิวยากันเพื่อน สุดท้ายที่สุดก็สามารถจับกุมตัวของไอคิวยากับสมัครพรรคพวกได้ทั้งหมดหกคนกันเพื่อน หลังจากนั้นก็ถูกควบคุมตัวมาดำเนินคดีที่สภ.กำมะลาไสยกันเพื่อน ตรงนี้เองก็มีการลงบันทึกจับกุมกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการสอบถามกันเพื่อนว่าทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนั้น ตัวของไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกตรงนี้ก็ยกมือไหว้ประงบประโมกกันเพื่อน บอกว่าผมผิดไปแล้วผมขอโทษหลายๆกันเพื่อน เมื่อคืนผมเมาจริงๆทำไปโดยไม่รู้ตัวกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพนี่ก็คือคำขอโทษจากกลุ่มของไอคิวยากันเพื่อน โทษเหล้าโทษยาไปสังงานกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้กับไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกรวมกันทั้งหมดสี่ข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายกันเพื่อนอัตราโทษสองปีสองก็คือร่วมกันทำร้ายทรัพย์สินกันเพื่อนอัตราโทษหนึ่งปีสามก็คือบุกรุกยามวิกาลกันเพื่อนอัตราโทษห้าปีสี่ก็คือพกพาอาวุธนั่นก็คือมีดกันเพื่อนค่าปรับ หนึ่งพัน บาทกันเพื่อนนี่ก็คือสี่ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่ของไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกจะมาประกันตัวหรือเปล่าหากไม่มีการประกันตัวตรงนี้เองตัวของไอคิวยักษ์กับสมัครพรรคพวกก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนไปเติมลายอีกนิดหน่อยกันเพื่อนลายกระจ่องงองแงงอยู่กันเพื่อนตรงนี้เองไปเติมให้เต็มหลังจะได้ออกมาถอดเสื้อโชว์ให้ไม่ใช่นะจะได้ออกมาถอดเสื้อโชว์กันเพื่อนสาวๆจะได้ชอบมักหลายมักหลายเป็นสไตล์ใครสไตล์มันสาวอีสานบางคนก็ชอบแบบนี้สาวอีสานบางคนก็บอกอยากจะได้ผัวแบบนี้กันเพื่อนนี่แหละครับคือวิถีของอีสานบ้านเฮากันเพื่อนมีบุญมีงานเมื่อไหร่มันก็ตีกันกันเพื่อนถ้าไม่มีบุญมีงานตรงนี้เองขี่รถสวนกันเหยียบตีนกันมันก็ไม่ตีกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของไอคิวยากันเพื่อนที่ถูกแฟนของหมอลำสาวต่อยจนกรามย้ายต่อยจนกรามแตกแล้วก็โดนคดีอีกต่างหากกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนสำหรับวัยรุ่นอีสานบ้านเฮาไปเที่ยวงานเที่ยวบุญก็ไปเที่ยวให้ดีกันเพื่อนไปสนุกไปสนานคืนเครงอย่ามีเรื่องมีราวกันอย่าไปไล่ตีกันเดี๋ยวมันจะมีจุดจบเหมือนไอคิวยากันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม